เปิดคฤหาสน์หลังใหม่เจนนี่ในวัย ยี่สิบแปด ปี ใหญ่โต รู้เลยว่าเก่งและอดทนแค่ไหน เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสองพี่น้องที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ โดยมีเพลงที่สร้างชื่อเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าเพลงเดียวแต่มียอดวิวถล่มทลาย จนทำให้ทั้งคู่เป็นที่รู้จักในวงการเพลงลูกทุ่งในปัจจุบันปัจจุบันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่งงานกับยิวฉัตรมงคล และมีทายาทโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนคือน้องยูจินลูกสาวคนแรก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดคฤหาสน์หลังใหม่ ที่สาวเจนนี่รัชนกในวัย ยี่สิบแปด ปี ใหญ่โตสมฐานะ รู้เลยว่าเก่งและอดทนมากแค่ไหน ซึ่งงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ข้อความว่า แวะมาดูบ้านใกล้เสร็จแล้ว ตื่นเต้น รอรองานนี้บ้านหลังใหม่ของเธอนั้นจะยิ่งใหญ่และน่าอยู่ขนาดไหนนั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ